สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะจะมาอัปเดต อ่า กบที่ผสมไว้นะคะ ผ่านมาสองสามวันละค่ะ แต่บ่รู้จะเหลือจักโตนะคะ เพราะว่ามันรอดอยู่ค่ะ รอดประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากยามมื้อเช้ามันครึ้ม แล้วฝนก็ตก เบิ่งสภาพน้ำติล่ะค่ะ น้ำเป็นสีแดงหมดละค่ะ ฝนตกแรงแรงค่ะ มื้อคืน มื้อคืนกับมื้อ มื้อคืนกับมื้อวานนะคะ ก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง แต่ออกมาเบิ่งอยู่ค่ะว่าเป็นจั่งใด แต่ก็ยังน้องอยู่ ยังกบฮวกอยู่บ่กี่ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะค่ะ แต่ก็บ่แน่ใจว่าตอนนี้จะยังหลายปานใดนะคะ แต่แนมเบิ่งไกลไกลก็เห็นอยู่ค่ะ ตัวดำดำน่าจะรอดอยู่ค่ะ รอบนี้ก็คือพอ พอฮวกฝนตกใส่แล้วก็มันครึ้มน่ะค่ะ ก็เลยจงใจบ่ บ่คลุมผ้า จริงจริงอะจะคลุมผ้ากันฝนให้น้องพร้อม ย้านน้องน็อกน้ำเนาะค่ะ แต่เผอิญว่าลอง อะ ถ้าบ่คลุมจะเป็นจั่งใดวะ เพราะในเมื่อมันบ่แดดอยู่แล้ว ก็เลยปล่อยค่ะ ก็พอถ้าคิดอีกมุมหนึ่งคือฝนมันตกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตั้งแต่มื้อไข่ออกมาแล้วก็ครึ้มแล้วก็ตกตลอด ก็เลยตัดสินใจปล่อยเบิ่งค่ะ ปล่อยเบิ่งแต่ปรากฏว่านี่ค่ะ ผลออกมาก็โอเคอยู่นะคะ อัปเดตไปนำกันค่ะ ก็บ่หลายปานใด แต่มวลเห็นดำดำน้อยน้อยข้างในบ่ค่ะ ลึกๆนั่น นั่นคือตายค่ะ นี่ค่ะมวลที่เหลือค่ะ บ่ทราบว่าจะแนมเห็นบ่ค่ะ ดำดำนั่นคือเหลือเด้อค่ะ กบเหลือค่ะ นี่ค่ะ เหลืออยู่ค่ะ ประมาณแค่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ก็ถือว่ารอดอยู่ค่ะ อ่า โอเคอยู่ค่ะ นึกว่าจะบ่รอดเลยนะคะ นึกว่าจะบ่ได้เลย รอบนี้คิดว่าฟ้าวแล้วล่ะ คงจะบ่ได้ลูกฮวกแล้วล่ะว่าซั้น มันคือรอบสุดท้ายค่ะ แต่ก็ยังอยู่ค่ะ แต่บ่จะรู้จะยังหลายปานใดนะคะ เห็นกบบ่ค่ะ กบตัวหนึ่งยังยังอยู่นั่นคือตัวพ่อค่ะ มันถูกกัดกันตอนมื้อ มื้อมาผสมนั่นค่ะ มันคือเหมือนพื้นที่มันแออัดเนาะ เพราะว่าเราตอนเราผสมเราบ่ได้ให้อาหาร ก่อนที่ขับขนย้ายอะค่ะ เราบ่ได้ให้อาหาร ย้าน ย้านกบท้องอืดก็เลยบ่ บ่ให้อาหาร แล้วคงหิวค่ะ กัดกันค่ะ นี่ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ รอดอยู่ค่ะ อ่า ค่ะ ถือว่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งอยู่ค่ะ ที่คิดว่าตอนแรกว่าคงจะบ่ยังเลย คงจะบ่เหลือเลย แต่ว่ายังบ่ได้พ้นขีดอันตรายเดะค่ะ ต้องรออีกค่ะ รออีกประมาณสักสิบวัน ถ้าเลยสิบวันไปเปอร์เซ็นต์รอดมีสูงค่ะ แต่ถ้าช่วงนี้ไปก็ยังบ่แน่ใจว่าจะรอดอยู่หรือเปล่านะคะ จงใจนี่ค่ะหม้องนี้ ตอนแรกว่าจะบ่ปล่อยน้ำเข้าเนาะ บ่ปล่อยให้น้ำเข้าเลยนี่ อันนี้ก็จงใจปล่อยตะไคร้ ไอ้ ผะแยงกระชังให้จมน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อให้น้ำจากข้างนอกเข้าบ้างค่ะ ให้มันได้หนุนกันน่ะค่ะ แต่ที่แน่ๆคือมีลูก ลูกกบออกมา มานำเด้อค่ะ เพราะมันออกผ่านตาข่ายน้อยน้อยนี่ออกมา นี่ค่ะ อืม ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าถ้าบ่ปล่อยแบบนี้นะคะ บ่ปล่อยให้น้ำเข้าเลยก็บ่ได้ เป็นหยังอะติ เพราะไข่กบมันหลาย แล้วมันฟักโตบ่หมดค่ะ การที่มันฟักโตบ่หมดปุ๊บ ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้น้ำก็จะเน่า ฮวกที่ยังก็จะตาย เพราะน้ำมันเน่าแม่นบ่ค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ็ดจั่งใดดีน้อ ก็เลยปล่อยให้น้ำจากภายนอกเข้าแหน่นิดหน่อยหนึ่งค่ะ ให้เข้าแต่บ่เข้าหลายเดะค่ะ เข้าจั่งซี้แล้วก็รอน้ำฝน เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก พายุเข้าฮอดวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ นี่ตอนเช้านี่ก็บ่แดดค่ะ ครึ้ม เหมือนฝนจะตกอีกก็เลยฟ้าวออกมาอัปเดตมาเบิ่งกบอยู่ใน อ่า บ่อที่เลี้ยงไว้ แล้วก็มาเบิ่งฮวกนี่ล่ะค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะจับพ่อพันธุ์เข้าไปในไว้ ไปไว้บ้านค่ะ จะแยก แยกออกจากกันจะรักษาก่อนค่ะ จั่งสิไปปล่อยนำหมู่ค่ะ มื้อนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา มาโดยที่นี้นำเด้อค่ะ อีก อีกอย่างนะคะ ตาลเป็นคนเว้าไวแรงค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าฟังบ่ทัน พยายามจะเว้า ไอ้ ช้าช้าแล้วค่ะ แต่เว้าบ่ได้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเบิ่งลูกฮวกชัดๆนะคะ โอ้ มันจะรอดบ่ฮึ แต่ก็ถือว่าโตใหญ่อยู่เดะค่ะ เหมือนได้น้ำ ถือว่าโตใหญ่ไวอยู่ค่ะ มื้อวานโตบ่ใหญ่ปานนี้ อาจจะเป็นน้ำธรรมชาติค่ะ ที่มีดินมีหยังที่เข้ามา แล้วพวกน้องก็กินดินกินหยังอะค่ะ คิดว่า สวัสดีค่ะ